One Minute Viewpoint มุมมองดีๆในหนึ่งนาทีกับเก๋วิสต้า ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่สวยงามจนได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ แต่ที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถพัฒนาหรือต่อยอดให้คนรุ่นใหม่มีความภูมิใจกับความเป็นไทยมากนักนะครับ ดังนั้นการที่ผู้ใหญ่ในสังคมออกมายอมรับวัฒนธรรมนิยมของวัยรุ่น และผนวกเข้ากับวัฒนธรรมหลักแล้ว น่าจะเป็นวิธีการที่ทำให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วม และนำไปสู่ความภูมิใจในความเป็นไทยของคนรุ่นใหม่ได้นะครับ